เจอแล้วอีกหนึ่งร้านลาบปลาที่อร่อยและไม่เคยทานที่ไหนเป็นแบบนี้มาก่อนเลยทุกคน วันนี้หลีพาทุกคนมานี่แหละค่ะลาบอ้ายตานะคะ แถวหน้ามอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วดูดิราคาคือน่ารักมากแล้วไม่ใช่แค่ราคานะคะ อาหารทุกจานเน้นว่าทุกจานคืออร่อยมากเลยทุกคนตัดสินใจไม่ผิดที่เข้ามาลองในวันนี้ค่ะ และนักล่าลาบแบบเราจะไม่สั่งลาบมันไม่ใช่ค่ะ วันนี้เลยสั่งทั้งลาบคั่วหมูลาบปลามาเลย จะบอกว่าอร่อยทุกจานแล้วเขาทำอาหารรสชาติตรงกลางทุกจานได้ยังไงตรงกลางของหลีนี่คือเขาไม่เผ็ดไปไม่เค็มไปคือไม่โดดไปทางไหนทางนึงคือมันเป็นรสชาติที่ทุกคนทานได้แน่นอน ถ้ามีเพื่อนอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วมาทานอ่ะคือทุกคนต้องบอกว่าเนี่ยคือรสชาติที่ทานได้เรื่อยๆและอร่อยมากจริงๆค่ะหลีรับประกันเลย และอันนี้คือลาบปลาที่บอกว่าทีเด็ดทุกคนเห็นเนื้อเขาไหมมันจะหนืดๆอ่ะแต่คือมันเหมือนเขาเอาไปสับหรือเอาไปตำอ่ะมันแบบเข้าปากปุ๊บกลืนได้เลยอ่ะคือมันละเอียดมากแล้วอร่อยมากจริงๆทุกคนรสชาติคือเด็ดเลยอ่ะส่วนแกงอ่อมนะคะ อันนี้เป็นแกงอ่อมหมูแซ่บมากดูจากหน้าดิฉันนะคะซดไปเนี่ยความสดชื่นทุกอย่างกลับคืนมา คือเป็นรสชาติที่แบบไม่เปรี้ยวไปไม่เผ็ดไปไม่เค็มไปจริงๆแบบที่หลีบอกทำทุกจานได้พอดีมันเป็นไปได้ยังไงอะ happy สุดๆ ส่วนอันนี้ย่างรวมค่ะ จะบอกว่าเนื้อหมูที่เขาย่างมาคือนุ่มมากแล้วก็ที่เด็ดคืออยู่ที่น้ำจิ้มเขาแล้วทานคู่กับผักที่เขาให้มาคือเพลินมากผักคือเยอะมากฟินสุดๆ อันนี้เป็นตำปูปลาร้านะคะดิฉันเป็นสายส้มตำก็ต้องสั่งมาหน่อยคือทานได้ แต่จะบอกว่าถ้าต้องให้แนะนำนะ ถ้ามาที่ร้านลาบปลาแล้วก็ลาบคั่วหมูราคาน่ารักมากแม้280ตรงกลางพิกัดอยู่ในรูปแล้วนะคะ